สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ วันนี้พบกันหลังจากลาวพัฒนาออกนะครับ วันพุธนะครับ วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 30 สิงหาคมนะครับ ออกมาที่ 312764 312764 นะครับ 3 ตัวบน 764 764 2 ตัวล่าง 27 นะครับ 27 ตัวเลขที่ลงไปให้นะครับ ที่เลขที่ลงไปให้ สูตรแรกวิ่งรูดวันนี้หลุดนะครับ วันนี้หลุดนะครับ วิ่งรูดมันเข้ามาหลายงวดแล้ว 10 กว่างวดนะครับ วันนี้ก็หลุดไปเลยนะครับ วิ่งรูด วิ่งรูด ชุดเลขเด่น 2 ตัวนี้หลุด 357 นี้มี 7 อยู่นะครับ เลขเด่นที่เข้ามานะในชุดนี้ก็ถือว่าหลุดไปนะครับ วิ่งรูด แล้วก็ชุดวินนะครับ วิน 2 สูตร ตัวผมเอามาจับคือสูตรข้างบนวินเมาเมาวันนี้เมาเมาไม่เข้านะครับ ก็มาเข้าชุดวินหลักร้อยบวก4นะครับ 6 7 8 9 0 1 2 นี่มี 72 นะครับ มี 72 มี 72 อยู่ในชุดนี้แต่ไม่ได้จับในนี้นะครับ ตัวที่ดูสูตรที่มันเข้าสูตรบนเอามาจับไปตรงนี้เพราะงวดก่อนมันเข้าบนล่างนะครับ ก็เลยเอามาจับตรงนี้ ก็เน้นตัวที่ชนกันนะครับ มี 9202 นะครับ มีแต่ 2 ตัวชนกัน ส่วนสูตรที่เข้าเลยนะครับ สูตรที่เข้าเลยก็คือสูตรเน้นนะครับ ชุดเน้นนี่แหละนะครับ ก็ยังตามยังเข้าดีอยู่นะครับ ยังเข้าดีอยู่ก็ตัวที่เน้นไว้วงกลมไว้คือ 2772 นะครับ 2772 ตัวที่ไฮไลท์วันนี้ 8 ตัวชนมันไม่มานะครับ 8 สูตรวิ่งรูดไม่เข้า มันก็เลยได้มาข้างๆนี่แหละนะครับ ก็มา 72 27 นะครับ ก็พอคงพอได้บ้างอยู่นะครับ ทาง FC หลายท่านก็น่าจะได้อยู่ เพราะมันก็เป็นตัววงกลมไว้ให้อยู่นะครับก็วันจันทร์ตามต่อเลยนะครับ ตามต่อชุดนี้แหละนะครับ เอาชุดเน้นลงให้ก่อนเพื่อนเลยวันนี้นะครับ เป็นชุดเน้นเลยนะครับ ลงเน้นก่อนเลยนะครับ มาเน้นก่อนเลยวันนี้นะครับ ชุดเน้นนะครับ ชุดเน้นคำนวณอย่างไรนะครับชุดเน้น ก็เอาสูตรที่ 1 เอาหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่น 1 อยู่กลางนะครับ 1 ก็คือ 0 1 2 นะครับ สูตรที่2นะครับ ก็เอาหลัก 10 นะครับ หลัก 10 เหมือนกันก็วางไว้ 6 ไว้กลางนะครับ 5 6 7 นะครับ ก็นี่คือสูตรนี้นะครับ ก็ 2 สูตรนะครับ ก็จับชนกันจับให้ FC เลยนะครับ จับให้ FC เลย บางคนก็ว่าจับไม่เป็นก็จับให้เลยนะครับ ผมจะเอาฝั่งที่มันเป็นหลัก 10 เที่ยวก่อนมาจับนะคือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ 5 6 7 นี้เป็นหลัก 10 นะครับ ก็เอาเป็น 5 5 0 5 1 5 2 6 0 6 1 6 2 7 0 7 1 7 2 9 ชุดนะครับ ได้ 9 ชุด ได้ 9 ชุดไปกลับเป็นบนล่างนะครับ เป็นบนล่างอยู่นะครับ เอาสูตรมาตัดให้นะครับ สูตรมาตัดให้ สูตรที่จะมาตัดกับสูตรนี้นะครับ ตัวเลข 5 ตัว วันนี้ได้ที่ 9012 3 ได้ตัวเดิมนะครับ ตัวมาตัดก็จะเป็น 9 0 1 2 3 ตัวตัดนะตัดถ้าเอา 9 0 1 2 3 มาตัดมันก็ติดทุกตัวนะครับ มี 0 1 2 นะครับ มี 0 1 2 หาตัวเด่นยังไม่ได้นะครับ หาตัวเด่นไม่ได้ หาตัวเด่นไม่ได้ เอาจากสูตรนี้ดีไหมนะครับ จากสูตรที่มากับสูตรวิ่งรูดนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนไม่รู้อยู่ไหนเอ่ยนะครับ ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน เด่น 3 ตัวลาวนะครับ เด่น 3 ตัวลาวพัฒนา โอ้อยู่ไหนเอ่ย ใช่ไหม เด่น 3 ตัว เด่น 3 ตัว เอานี้ก็ได้นะครับ เอานี้ก็ได้ วันนี้มันได้ที่ 7 8 9เนี่ยชนกัน 7 8 9 3 ตัวนะเอา2สูตรนี้ เอา2สูตรนี้ชนให้ก็แล้วกันนะครับ ก็จะได้ที่ 3 1 2 3 1 2 7 6 4 สูตรนี้เอาอะไรเอ่ยนะครับ เอาแสนแสนบวกหน่วย อันเป็น 6 ก็จะได้ 0 1 2อ้าว0 1 2หนีไม่ออกแล้วเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ เอา100บวก4เดินไป เดินไป4ตัวนะครับ7บวก4ก็เป็น11ก็จะได้1 2 3 4ถ้าเอานี้มาชนนะครับมันก็จะเด่นที่1กับ2มีตัวไป มีตัวไปนะครับได้เด่นที่1กับ2มันชนกันนะครับเหมือนลักษณะเดียวกับ งวดที่ผ่านมานะครับแต่ว่าวันนี้ชน2ตัว ชน2ตัวชนที่1กับ2จะออกไหมอันนี้มันชน ดึงออกตัวนี้ชน3สูตรคือ7กับ9ได้2ตัว เอาสูตรนี้100 110 110 7กับ6เป็น13 3 5 7 9ไม่ออกดึงไม่ออกนะครับดึงไม่ออก ดึงไม่ออก ดึงไม่ออก1กับ2 1กับ2เอา2สูตรนี้เป็นตัวเด่นนะครับ ก็จะเอาตัวเด่นที่1กับ2ตัวเด่นไว้ก่อน1กับ2เป็นชุดเน้นก่อนเพื่อนเลยนะครับชุดเน้นชุดสูตรแรกเลยลงสูตรเน้นชุดเน้นเลยนะครับ ชุดเน้นก็นี่แหละนะครับ6ชุดนี้นะครับเป็นชุดเน้นนะครับ ชุดเน้นเลยวันจันทร์ที่2เดือนกันยายนนะครับเป็นเดือนใหม่จะเป็นอย่างไรนะครับมันจะยังเข้าอยู่ไหมนะครับ มันก็เข้ามาหลายงวดแล้วล่ะนะครับอันนี้ตัวเก่านะครับตัวเก่าที่มันเข้ามานะ อันนี้ก็เข้า7ผมคำนวณใส่เศษกระดาษไว้นี่แหละนะครับ7227 7227นะครับคิดว่า8มันจะมาอีกนะครับมันก็ไม่มามันก็คง82นี่แหละนะครับมันไม่ไปไหนหรอก8228นะครับเอาก็คงจะฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับในคลิปหลังจากที่ลาวพัฒนาออกมาเราก็ เข้าไปอยู่เรื่อยๆนะมีสูตรที่เข้ามีสูตรที่ตามนะครับก็เป็นสูตรนี้แหละสูตรชุดเน้น นะสูตรชุดเน้นชุดออกนะครับชุดเน้นชุดออก ลงให้ดู มันก็มานะครับ มันก็มาก็ขอให้มันเข้าอีกต่ออีก สัก 2-3 งวดนะครับเข้าต่ออีกสัก 2-3 งวดในสูตรนี้นะครับในสูตรนี้ ตัวนี้สูตรตัวเลขเด่นมาชนนะครับเด่นมาชนก็0 1 2 นะครับ ก็สุดท้ายได้มา 1 2 นะครับ ได้มา 2 ตัว 1 กับ 2 นะครับ 51 52 61 62 71 72 นะครับ ก็คงจะประมาณนี้แหละนะครับ คงจะประมาณนี้แหละนะครับ ส่วนหวยไทยถ้า FC ไม่มีตัวซื้อก็นี่แหละครับ ก็เอา 3 ตัวนี้ 3 ชุด 6 ชุดนี้ไปซื้อได้นะครับ มันก็เข้าอยู่นะ มันก็เข้าอยู่นี่แหละนะ 6 ชุดนี้แหละนะครับ 51 52 61 62 71 72 นะครับ ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอท่านผู้ชมโชคดีถูกหวย 2 ตัว 3 ตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 รางวัลใหญ่ๆ มีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ